มานะครับทุกคนมาดูรถแมคโคร นะครับตอนนี้กำลังขุด ขี้ตมนะครับ โคตร อลังการนะครับ อันนี้ก็เต็มไม่รู้จะไว้ที่ไหนนะครับมีรถก็ยัง รู้ว่ามันมีรถตอนนี้มันไม่มีนะครับ เนี่ยบรรยากาศ ว่าโอ้โหปุกกี้นะครับโคตรใหญ่มาก คันนี้นะครับรถฮุนไดแต่รุ่นนี้รถคูเบสคุกี้เล็กมาก นะครับ เนี่ย ถ้าพลาดก็ รถอาจจะลงอยู่ในขี้ตมนะครับ ถ้าลงคงจะไว้นานๆมากนะก่อนจะเอาออกได้ อยู่ข้างล่างมันจะลึกมากนะครับ ตรงโน้นนะครับ เนี่ยตรงนี้โคตรลึกมากตอนนี้กำลังขุดขี้ตมออกมาก่อน โมเดล รถรุ่นใดนะครับ รถคูเบสหน้าตาก็แบบนี้ตอนนี้รถใส่ที่แยกก้อนหินก็เปลี่ยนใส่บุกกี้นะครับ มาใส่ดู นี่อลังการมากนะครับตอนนี้ รอเพื่อนอยู่ ครับกำลัง ทำเดี๋ยวก็จะขุดออกมา อืมประมาณนี้ เพื่อน แทบจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า ขี้ตมมันเลอะติด กระจกนะครับ ดูไม่เห็น นี่ กระจกมืดนะตัวนี้ตัวนี้กระจกใส นี่ดู คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับอย่าพลาดติดตาม คลิปต่อไปนะครับฝากครับท่านผู้ชมนะครับ